สวัสดีครับ Banna Garage ครับ มาดูโช้คหน้า pcx นะฮะแล้วก็ถอดสปริงตัวยาวออกเพราะว่ามันแข็งนะครับ ถ้าเราอยากใช้สปริง Ohlins แล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์เดิม แล้วก็เปลี่ยนแค่สปริง Ohlins นะครับ คือ มันเป็นการกำหนดมาตรฐานมาโดยผู้ผลิตนะครับ ก็คือ Ohlins นะครับ ถ้าเราเอา Ohlins แล้วไปใส่นู่นใส่นี่ แล้วก็ไปบอกว่าสปริง Ohlins แข็งไม่ถูกนะครับ คุณ setting ไม่ถูกต้องนะครับ ช่างที่ทำให้นี่มั่วได้ใจมากนะครับ ก็ต้องใส่ให้มัน match กับน้ำหนักนะครับ สปริงเขาจะให้มาทั้งหมด 2 ชุดนะครับ เลือกสปริงที่เหมาะสมกับน้ำหนักผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็จะมีแผ่น shim นะฮะมาให้ปรับอีกทีหนึ่งแทนการ กลไกการหมุนติดตั้งเรียบร้อยนะครับสปริง Ohlins นะครับ ปรับแผ่น shim นะครับ ให้เหมาะสมกับน้ำหนักผู้ขับขี่นะครับ มาดูนะครับโช้คหน้านะครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยทนายเดชาพูด
ได้ความนุ่มนวลกลับมาแล้วนะครับ เนื่องจากสปริงมันไม่ไปยันกันนะครับ
ถามว่าผิดอะไร
เนี่ยจะมีจังหวะ rebound compression นะครับ นุ่มนวลนะครับ
เผยบัญชี
ดีๆนะครับ
บุคคลที่เป็นเจ้าของบัญชีเนี่ยเดือดร้อน